สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ปัสสุขสุคน
สบายดีกินข้าวเด้อ
ตำส้มตำ ผักคะมะกะทินอ่อนเอ้ยจะอันนี้สมผักอันนี้ สมผักกับข้าทุงเลยแกงเฮ็ดอุ้งบุญกระดูกหมูโคโลอยู่
หาบ้านเพื่อน
แม่นะหาพันคนใด
กำลังปรุงใหม่แล้วเนี่ย
ผักคะ
ก็ให้หัวบ่ เอาไม้ตอกขึ้นอีกบ่
กันได้เหรอ
หึ
กันนี่ได้เหรอ เอ้า
ให้หัวก็เป็นอยู่เด้เนาะ พี่
มาที่ไว้มาที่
ไหน
มาที่ไว้ มาที่ไว้ มาบายบายแล้วกะย่องย่องเทหัวตัวนะเฮ้ย ไม่หอมไม่ห้อยได้จ้ะ ปล่อยใครแล้วประเด็กประเด็กไอ้กระปุกมันปล่อยไปเขย่า
ฮะ มันระเบิดบ่
ฮะ
มันระเบิด
อันนี้กระปุกไปสิไหน
อืม ไปแดกแล้ว
คอยกะ เขย่าเนาะแล้วคอยกะเปิดรถ พุ่งรถดีแต่ว่ามันบ่นั่น สั่นหรอวะฮะ นอนหอมห้อยๆอะจ้ะ ฮะ ผักคะข่อยเองเลยอัน โอ้ หลายปานนี้เนาะ ไปตัดงามันเด้
มันกำลังสิปรุงกระปุกกระเป๋า
โอ้โหพี่น้อง
จำยาพดหน้ามันยังปรุงนะ
ข่อยหดอยู่แล้ว
มันกำลังปรุงขึ้นมาพวกอะไร
แบบบ่ต้องมัน ไปซื้อเลยบัด ต้นผักคะสองต้นเลย
มันเก่าแล้วลูกเอ้ย
มาเด้อ FC ผักฮะ เริ่มมีไก่เนาะเดี๋ยวนี้
โอเคไปน้ำเพื่อนไป
บัดถิ่มแล้วต้นนะเดี๋ยวต้นนึง
ห้างแรงไง
อันเจ้าบ่ได้เอาพวกอันมีบ่แดงหรอ
เห็นครบนะ ครบบันไดแรงมาละ
เอาอยู่แกงเฮ็ดลงบุญ เอาเฮ็ดแต่เช้าเขาโมโหมันเบิกมือวอกอ่ะ
เอาชื่อมาต้มข้าวให้ลูกก่อน มันแบบหากลูก
พอเช้าพุ่นเนาะ
เคยบอกเพิ่น เรียนนะบ่ะ มันเป็นเห็ดชุดสีมือเพิ่นได้นะ
<laughs> ห้าเม็ดละ แซ่บได้ละ
วิวหัวขั้นใดประตูคักเจ้า
ครับบ่
เอาเห็ดเป็นแบบนี้ออกมาสิ
บ่
นั่งกินเงิน
วันนี้ญาติลูกสาวเราแหวกมานอนพี่อยู่บัด ถ้าอัน
ตำมาหุ้งคักแล้ว
ถ้าไปอันแบบว่า กันห้องว้ายยังคักจ้ะ ญาติลูกสาวเรามาใกล้เจ้าแล้ว ญาตินางพากะ ไปกลับเด้บัดนี้ <laughs>
เฮ้ยยังมี นี่เอานี่
ได้เวลาเลิกงานแล้วเดี๋ยว
แล้วนี่มันโบราณแล้ว น้ำถือมันเลย
แซ่บ ต้มผัก แซ่บกว่าที่
บัดแกงแบบเขาบ่มากเลยค่ะ ไอ้กินนิดจี้แบบมาก แม่เขาแบบ มันเป็นตาย่านแน่ลูกเอ้ยเหรอวะ เหม็นเหรอวะ กินมันเหม็นยังเป็นตาย่านแน่เหรอวะ
มันเป็นตาย่านเนาะ
มันก็ว่าแตกต่างกับหมากกระเสะ
แม่น แต่แม่นก็บ่กินเนาะ
กับยั่วอันเป็นจ้ำจ้าว่ะ
บ่กินดิ
มากิน กินนิดละ
บ่กิน มันเนาะ
มันเป็นหัวเกษตรแล้วแบบ เห็ดงามนะ <laughs> บึ้มเลย
แล้วแม่แป้งแล้วมากินกับข้าวปุ้นนะ
ยำกับปุ้นนะ ก็เห็นหมูก็เห็ด ยำใส่ผักคะแล้วก็ ใส่สันนี่
เนี่ยเฮ้ย นะ จะตามห้องมั้ย มาเลยมาเลย
แต่ยังนะ ก็เห็นคม ถ้านี่นัว
อยากมาเลย
ไม่ได้ไม่จูบไข่กับเมีย
ค่ะ
เมียมาจิบ ทั้งหัวตามกกมันจนหัวปก
งัวดึงนะโอเคเหรอ เราต่อหัวมัน เลยเข้าบ่ได้
มันเคยปรุง
แล้วก็เลยตัดมันอีก บางทีมันสูงขึ้นนะ ปล่อยมันลอยไป ไปเละท่าหัวมัน
เผื่อในสวนก่อน
หอมคุ้มไหมดอก เอาเนาะ หวาน
มันมีหลายก๊ก มันก๊กกับหนักมันก๊กกับหวาน
ราคากับแพงนะ มันได้5,000นี่มัน เลือดจะใบเพิ่นกับพ่อตะแกง
ได้ปะ ถ้าพื้นที่หลายเขาก็จะปลูกอยู่ละอย่าง เนาะ ว่ามันกินได้
ที่แล้ว นั่งบอก กินอะไร แป๊บนึงเด้อแป๊บนึงบอกก่อน
นี่เพิ่นคือสิอยากได้เนาะ
อยากกินข้าว
เดี๋ยวเพิ่งนี่ยังไม่ได้เนาะ ย่านจะไปกินแท้อันนี้นั่งอยู่ก่อนนี่นั่งอยู่นั่งสมัคร นั่งสมัคร แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงสาวบอกเลย
นัดอย่าพา
นี่ได้กินแล้ว
เพื่อนนั่นคือปงผักอ่ะ เพิ่นจะปูเพิ่นจ้ะ
ถ้าบ่ตัดแล้วมันก็ ไม่งามค่ะ เขาตัดแต่มันงาม ที่เราเก็บขายเนาะ มันก็ประมาณนี้ แซ่บหลาย
อร่อย
แค่มันของมาหากินนะ
นี่ก็ส้มผัก
กินส้มตำแซ่บกว่า ลาบชิ้นลาบไผ่เลย เออ เป็นงานก็ บ่มีลาบชิ้นก็บ่ได้ เนาะ
ผู้เพิ่นอยากอาชีพมันก็อยากแท้
แต่ว่าเฮานี่มัก
เออ
บ่ ทำไมลุงส่งบ่ ลุงส่งได้
เนาะ
เด็ดเด็ด
ดูโต
เอามามา เอามามา
แต่กล้าว่า ถ้าไปกินอันนี้หน่อย ใครจะกินนั่น หมกม่วง นี่ไง
ก็เห็นแต่ก็ตำ กินมะเขือเทศใส่หัวยังไข่ใส่ ในมักทุริน
ตำยังตำ เป็นเมืองไทย เป็นน้ำโคดิน
มันก็มะเขือเทศ เล่น
เอาเลย
บอก เขาตำใส่มะกอกอะ ตำเมืองไทยกันเนาะ มาเด่นบ่ค่อยใช่ ไม่ใช่แต่มะกอก
โอ้ย มาแค่โทรศัพท์กัน
บ่ขายต่อบ่
เวลาแล้วมะเขือเทศฮะ
บ่ขายต่อว่าเสือมันน่ะ
เอาเถอะ
<laughs>
ขาย แม่งหรอก
เอาบ่เฮ้ย
เออซื้อ
ให้ลูกโต
มันงามหาซื้อยากในปีนี้คุณ
มันอ่อนนะ
มันแบบ เบิ้งก็สิเซ็ต
เทปอันซิลิโคนบอกพี่น้องเนาะ
ไปนา
เดี๋ยวแม่อุ่นข้าวให้แป๊บนึง เดี๋ยวแม่ป้อนข้าว โตกินข้าวใบเกลือห้องท้อง
มาสาวเจ็บนะมุ้งแมว
อย่าไปหน้าเบ้อ
มาไอ้เหี้ย คือมอไซค์เหรอเนาะ
ไปพาชิ่งอยู่เนาะ
จับท้ายหมวกคนแม่น
ทำปิว
ถ้าเป็นพวกแม่ถูกไหม
มาแล้ว มาแล้วเลย ชิ่งมอเตอร์ไซค์ไปหาในตู้
ไปหน้าตู้อีก เงินก็ไปอีก
กินไปละ
กินอะไรน่ะ เธอกินอะไรน่ะ
แซ่บปะดิ มื้อนี้ก็บ่มีข้าวปุ้นเนาะ ค่ะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องผม
แม่ยังบ่ได้เบิดเลย
ยังบ่ได้เบิด เต็มอยู่ ว่าเด้ย มากินช่อยแม่จ้อยแน่นี่ <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวทองคือเก่าเนาะ ไปแล้วสบายดีเด้อ บ่จอย บาดเอ้ย สบายดีเด้อว่าเด้อ อีกนาทีหนึ่ง <laughs> ไปพาไปกินไหมพา ไปพา นะลูก จ๊ะเอ๋ ฮะ อาจ๊ะเอ๋ มาลูก อ่ะ ตามมา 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 มาหน่อยไหม อู้บะ อู้บะ กินตำบักหุ่งนำแม่จอยบ่ ยาย คนเก่งเลยนี่ เฮ้ย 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 แตน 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 หลานแม่จอย อ่ะ ลูกแม่จอย หลานตู้จอย โอ้ย มีแต่จอยแท้วะลูก มีอาผู้เดียวว่าอ้วนนี่เหรอ บ่ หลานตู้จอยว่ะ สบายดีตู้จอยแล้ว สบายดีเด้อ ตู้จอยเด้อ หลานวาสนานี่นะ มาแต่นาได้นี่ หัวเปียกตะจอดอยู่นี่ คนดุได้นี่ คนดุว่ามาแต่นานี่ อ้าย บายบายเด้อป้าลุงเด้อ วาสนากินตำบักหุ่งก่อนเด้อ <laughs> สั่งดีบ่ มักบ่ขี่รถจักรนะ มักบ่ เบรกบ่ได้เอียดบ่ <laughs> เบรกบ่ได้เอียดหรอบ่ลูกบ่ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อนเด้อ ป้าลุงเด้อ ไปก่อนเด้อ จ้ะ หึ ฮ้องอีพาก่อน ฮ้องพาก่อน